ข้อนี้ครับเป็นการไตเตรตเทียบมาตรฐานขั้นที่1นะครับเพื่อ หาความเข้มข้นของ KOH โดยการไตเตรตเทียบกับ KHP นะเสร็จแล้วพอได้ความเข้มข้นของ KOH แล้วเราก็เอามาไตเตรตกับน้ำมะนาวต่อก็เป็นถือว่าเป็นโจทย์2ขั้นนะครับเราก็ทำทีละขั้นขั้นที่1เราก็เทียบตรงนี้ก่อนนะครับก็คือโมของ โมกรดถูกไหมครับโม H บวกจากกรดเนี่ย จาก KHP มันต้องเท่ากับโม OH จากใครครับจาก KOH นะครับแล้วเราก็ค่อยๆแปลงครับโมของ H โมของกรดเนี่ยโมของ H บวกของโปรตอนจาก KHP มายังไงครับ ก็ต้องมาจากปริมาณตรงนี้ถูกไหมครับเขาเอามา เดี๋ยวก่อนเอาแตกตัวก่อนแตกตัว1ครั้งนะครับเขียน1ไปก่อน เอามากี่กรัมครับ 1.02 กรัม มวลโมเลกุลมันเท่าไหร่ครับ เทคนิคการบวกมวลโมเลกุลนะ COOH เนี่ยเจอบ่อยเจอกี่ครั้งกรดอินทรีย์ก็ต้องเป็น COOH ก้อนนี้ครับจำไปเลยว่า45งั้นก้อนหน้าตรงนี้ก็ต้องเหลือ39บวก44ถูกไหมเพราะไฮโดรเจนหายไปตัวหนึ่ง ตรงกลางครับ12 6 72บวก4เป็น76บวกกันออกมาอย่างนี้เนี่ยครับมันจะได้204มันจะเร็วขึ้นนะครับ ก็คือกรัมหารด้วยมวลโมเลกุลกลายเป็นโมถูกไหมครับแต่ เขาบอกว่า ละลายน้ำกลั่นจะได้100ลูกบาศก์เซนแต่แบ่งมาแค่20ถูกไหมครับ ก็ต้องคูณด้วย20ส่วน100ถูกไหม เพราะแบ่งมาแค่20จาก100แล้วค่อยมาไตเตรตเทียบกับตัวนี้ถูกไหมครับตัวนี้แตกตัวครั้งเดียว ความข้นติดไว้เขาให้หา ใช้ KOH ไป10ลูกบาศก์เซน ต้องใช้หน่วยลิตรนะครับ10ส่วนพัน10ลูกบาศก์เซนหาร 1,000 กลายเป็นลิตรนะครับโมลาร์คือโมต่อลิตรพอคูณด้วยลิตรก็เหลือแต่หน่วยโมถูกไหมครับก็ตรงกับข้างบนเราต้องการหาในหน่วยโม OH ตัวนี้เป็นเบสแก่แตกตัว 100% แน่นอน อ่ะคูณกันออกมาครับ จะได้ M เท่าไหร่ครับ M ของ KOH เท่าไหร่ครับ อ่ะเทอมนี้ ตัดกันออกมาอันนี้ได้เท่าไหร่ครับ20ส่วน100คือ 0.2 ถูกไหม 1.02 หาร 204 ได้เท่ากับ 0.005 อ่ะสองเทอมนี้หายไปแล้วนะ ย้ายอันนี้ตัดได้ 0.01 ย้ายมาหารครับ ย้ายมาหารฝั่งนี้ ตามนี้ครับก็จะได้เท่ากับข้างบนก็คือ ข้างบนกลายเป็น 0.001 ถูกไหมข้างล่างเป็น 0.01 งั้น m เท่ากับ 0.1 หน่วยเป็นโมลาร์นะ นี่ ได้ KOH แล้ว ขั้นแรก KOH เท่ากับ 0.1 โมลาร์นะครับตรงนี้ทันไหมวิธีแทนค่า นะถ้าไม่ทันกดพอยไว้แล้วจดนะครับ ถัดมาครับ เราก็ทำแบบเดิมครับแต่เปลี่ยนเป็นการไตเตรตข้างล่างนะก็คือโม H บวกจากมะนาว เท่ากับโม OH ลบจาก KOH นะคราวนี้เนี่ยน้ำมะนาวมันเป็นกรดซิตริกเป็นกรดไตรโปรติกแตกตัว3ครั้งงั้นเราใส่3ก่อนนะครับ จำนวนโมลก็ต้องจากกรัมหารด้วยโมลโมเลกุลถูกไหมครับ เท่ากับฝั่งนี้แตกตัวครั้งเดียวเราตั้งก่อนเนาะ โมล OH ก็เข้มข้นเท่าไหร่ 0.1 โมลาร์เอามาแทนนี้นะ ใช้ปริมาตรไปเท่าไหร่ครับ ใช้ไป36ลูกบาศก์เซนก็คือ36ส่วน 1,000 นะอันนี้เป็นหน่วยลิตรลิตรคูณโมลต่อลิตรก็ได้เป็นหน่วยโมลฝั่งขวาเคลียร์ละเหลือฝั่งซ้ายครับกรัมส่วนโมลโมเลกุล กรัมที่เราใช้เนี่ยเดี๋ยวให้มาว่ากันเอาโมลโมเลกุลก่อน โมลโมเลกุลของกรดซิตริกคือตัวนี้ วิธีการก็ต้องนั่งบวกเองแล้วอย่างนี้12 6 72บวก8บวก16คูณ7เท่าไหร่ครับ O 16 7 112ถูกไหมบวกกันออกมาได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ192ถูกไหม ทีนี้เราต้องการหากรัมของไอตัวกรดซิตริกถูกไหมครับเราก็ติดตัวแปรไว้แต่ทีนี้มันมีเงื่อนไขอีกนะว่า เราใช้เท่าไหร่ครับ อันนี้คือกรัมที่ได้ออกมาคือกรัม ตัว G เนี่ย คือ ของกรด ซิตริก ในน้ำมะนาวเท่าไหร่ครับ สิ่งที่ได้ออกมาตรงนี้ตัว G ต้องมาหาด้วยน้ำมะนาวเท่าไหร่เอาน้ำมะนาวมา50เจือจางจะเป็น100แล้วแบ่งมา10สรุปแล้วมีน้ำมะนาวแค่เท่าไหร่ครับ เอามา50เจือจางเป็น100แล้วแบ่งมา10ก็จะมีน้ำมะนาวแค่1ใน10ถูกไหมครับก็คือ5ลูกบาศก์เซน นั้นได้ G ออกมาเท่าไหร่เอามาเทียบกับ5ลูกบาศก์เซนแล้วหาเป็นเปอร์เซ็นต์ครับก็คือคูณ100นะอ่ะแก้สมการก่อนตรงนี้ได้กรัมของกรดซิตริกที่ใช้ไตเตรตเท่าไหร่ครับก็ G เท่าไหร่ 0.1 คูณ36 คูณ192ส่วน3คูณ 1,000 อย่างนี้ถูกไหมครับ ได้เท่าไหร่ครับ G เท่ากับ เอา3ตัด36เหลือ12ก่อน12 12คูณจุด1ได้ 1.2 1.2คูณ 0.192 ครับเอา 1,000 ไป ชดเชยไปตัดจุดกับ192นะกลายเป็น 0.192 คูณ 1.2 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ราวๆเท่าไหร่กะเลขเอาก็ได้ครับน่าจะได้ราวๆเท่าไหร่ครับ ประมาณ 0.2 นิดๆป่ะ 0.2 หน่อยๆอ่ะ 0.2 เท่าไหร่ไม่รู้ก็เอามาแทนเลยครับตรงนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวไปขีดแบ่งก่อนนะงง นี่จะกลายเป็น 0.2 อะไรสักอย่าง 2xx แล้วกันเนาะหารด้วย5ลูกบาศก์เซนแล้วคูณ100ครับ ก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมา 0.2 อะไรสักอย่างคูณกับ100แล้วหาร5ราวๆกี่เปอร์เซ็นต์ครับ น่าจะราวๆ4กว่าๆถูกไหมเนาะเพราะว่า 5ตัด100เนี่ยได้20 2อะไรไม่รู้ 2 x x x คูณกับ2มันก็น่าจะได้ราวๆ4อันนี้2หน่อยๆใช่ไหม2หน่อยๆคูณ2ก็ได้4กว่าๆ ก็น่าจะตรงกับ choice 1นะครับครูชอบคิดเลขแบบนี้เพราะว่ามันทำข้อสอบทัน แล้ว choice ก็ห่างกันเป็นจำนวนเท่าเลยไหม choice 2เป็น2เท่าของ choice 1 choice 3เป็น3เท่าของ choice 1น่าจะเป็นการ ลืมการแตกตัวแน่ๆเลยเนี่ยถ้าลืมการแตกตัว G ก็ต้องมากขึ้นถูกไหมถ้าใครลืมการแตกตัว3ครั้งก็น่าจะลง choice 3อะไรทำนองนี้ครับ choice มันจะดักเป็นกับดักลวงอยู่สำหรับคนที่ลืมส่วนนั้นส่วนนี้ ลืมบางจุดมันก็จะมี choice ลวงรอไว้ฉะนั้นเนี่ยเรากะเลขได้เลยนะครับ